5 ปีที่ผมทุ่มเท องค์ความรู้จากกรมพัฒนาที่ดิน ได้พลิกดินฟื้นชีวิตผม ให้ยืนหยัด บนที่ดินทำกิน ปลูกอะไรก็งาม เรื่องจริงของผมเองครับ
เรื่องจริงของหมอดินพัฒน์พงษ์เริ่มต้นด้วยชีวิตเกษตรกรที่แสนจะธรรมดาทำการเกษตรตามอย่างบรรพบุรุษที่พึ่งพิงอิงธรรมชาติล้วนๆไม่มีการจดบันทึกไม่มีการบำรุงดินถ้าอยากให้ดินดีก็เติมสารเคมีลงไป <laughs> ง่ายนิดเดียว
เมื่อก่อนผมมีอาชีพทำพืชเชิงเดี่ยวนะครับมีการปลูกข้าวโพดปลูกพริกนะครับได้มีการใช้สารเคมีเรื่องจาก มองเรื่องของการใช้สารเคมีเนี่ยมันน่าจะเพิ่ม ปริมาณของผลผลิตได้นะครับแต่ความจริงแล้วผมว่าผมคิดผิดมาตลอดนะครับ
ก็เพราะยิ่งทำมันทำให้เขายิ่งจนจนจน หมอดินเริ่มสงสัยอะไรคือสิ่งที่ถูกและอะไรคือสิ่งที่ผิด
การที่ใช้สารเคมีเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยให้ ชีวิตเกษตรกรได้ดีขึ้นได้เลยนะครับกับหนักลงเก่าเคยไปขอผักคะน้า เพื่อนบ้านไม่ให้เราไปกินผักคะน้าแปลงใหญ่เลยนะครับให้เราเนี่ยไปเก็บผักคะน้าที่อยู่ข้างบ้านเขาเนี่ยซึ่งเขาปลูกไว้กินเขาเองเนี่ยแปลงเล็กๆที่เรารู้ว่ามีสารเคมีก็คือเพื่อนบ้านเราที่เรารู้จริงๆแต่ถ้าเราไปซื้อตลาดไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับก็เท่ากับว่าเราเอาชีวิตไปแขวนกับอาหารพวกนี้ ที่อาชีพเกษตรสามารถผลิตกินเองได้นะครับ
เหตุการณ์ครั้งนั้นเปลี่ยนชีวิตหมอดินพัฒน์พงษ์เขาเริ่มคิดถึงกำไรชีวิตต้นทุน ที่ต้องมาพร้อมกับความปลอดภัย กำไร คือการมีชีวิตอยู่ได้นานขึ้นอย่างมีสุขภาพดีด้วย
ผมไม่อยากจะให้เกษตรกร มองมุมเรื่องของรายได้เราจะลดลงทีเดียวตอนสมัยนั้นพอผมรู้ปั๊บเนี่ยผมก็หยุดครับแต่ว่าผมก็มองเรื่องของต้นทุนด้วยนะครับตอนที่ผมมีความรู้สึกว่าผมสมควรจะหยุดใช้ประโยชน์จากดินผมก็ได้เดินทางศึกษาดูงานหลายที่นะครับโครงการ พระราชดำริก็ไปกับหน่วยงานของกรมพัฒนาที่ดินนะครับเพื่อจะมาพลิกฟื้นชีวิตตัวเองนี่นะครับให้หนีจากการใช้สารเคมีของตัวเองให้ได้นะครับ
หมอดินพัฒพงศ์เริ่มต้นหาองค์ความรู้แหล่งข้อมูลที่จะทำให้เขาได้เข้าใจวิธีทำการเกษตรที่ถูกต้อง
ผมก็เลยเดินทางดูนานอย่างทีแรกนะครับก็เอามาปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยพืชสดนะครับปรับปรุงดินด้วยโดโลไมต์นะครับได้รับการสนับสนุนจากกรมพัฒนาที่ดินหลังจากนั้นผมก็ได้มีการ กลับมาปลูกพืชใหม่ในพื้นที่นะครับ ผมว่ามันก็คุ้มกับชีวิตเราละหนึ่งคุ้มกับไม่ต้องเสี่ยงเคมีหนึ่งคุ้มกับต้นทุนที่เราไม่ต้องลงไปนะครับ แล้วแต่ผลผลิตได้มากกว่าด้วยผมก็มองว่าผมเนี่ยเดินถูกทางแล้ว
หลักการของหมอดินพัฒพงศ์คือ การนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการบำรุงดิน เสริมด้วยองค์ความรู้จากกรมพัฒนาที่ดิน ปรับวิธีการที่เขาจะได้จากการเรียนรู้ ลองดูแล้วฝึกทำ
และชุดดินที่ยืนอยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นชุดดินมวกเหล็ก ซึ่งดั้งเดิมค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์ แต่พี่น้องใช้โดยผิดวิธี นะครับแล้วก็กอบกับการที่ ใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมี มากทำให้ดินเสื่อมสภาพเสื่อมโทรม เมื่อพี่น้องเกษตรกรที่ทำการเกษตรตรงนี้มาปรึกษากับเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดิน ก็มีการถ่ายทอดองค์ความรู้เข้าไป ก่อนที่พี่น้องจะทำการเกษตรหรือจะปลูกอะไรทุกอย่างแล้วแต่สิ่งสำคัญอันดับแรกเลยจะต้องรู้ว่าดินของตัวเองเป็นดินอย่างไร เจ้าหน้าที่ต่างๆก็มีการ เก็บตัวอย่างดินเราก็จะส่งไปวิเคราะห์ดินผลออกมาอย่างไรพี่น้องที่ทำการเกษตรตรงนั้นก็จะได้ปรับปรุงในส่วนของดินตัวเองที่ ขาดหายไปตรงนั้นเพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินสิ่งแรก ที่อยากจะให้พัดพงเป็นทำก็คือหนึ่งพืชที่มี รายได้ทุกอาทิตย์ ที่พัดพงจะได้เลี้ยงตัวเองอยู่จนกว่าพืชหลักจะได้ออกดอกออกผลก็แนะนำในเรื่องของการผสมผสานในการเลี้ยงสัตว์การเลี้ยงปลาเข้ามาเป็นอาหารเพื่อให้ตัวเองอยู่ได้ในตรงนั้นก็มีการเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เข้ามาผสม ในระยะแรกถึงรายได้มันจะ น้อยแต่ก็สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้โดยไม่ขาดทุนเหมือนทำพืชไร่เมื่อก่อน เจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินได้เข้ามาแนะนำส่งเสริมให้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ กรมพัฒนาที่ดินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยหมัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหมัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใช้หญ้าแขวกเพื่อป้องกันชะล้างพังทลายของดินไม่ว่าจะเป็นเรื่องพืช ปุ๋ยสดเพื่อปรับปรุงบำรุงดิน หลังจากนั้นผ่านมาเวลา 3-4 ปี ดินตรงนี้ก็เริ่ม กลับกลายจากดินที่เสื่อมสภาพ ฟื้นฟูขึ้นมามีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้น
พื้นที่ทำการเกษตรผมเนี่ยทั้งหมด 39 ไร่ เรื่องของการดูแลพืชสวนของผมเนี่ยเรื่องของการใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับเรื่องของการกำจัดวัชพืชอย่าง ตอนนี้ผมก็ได้มีการเลี้ยงไก่ไข่นะครับกับประโยชน์ที่ได้คือ1ได้ไข่ไก่ นะครับไว้ทานเองนะครับเป็นไข่ไก่อินทรีย์ชีวิตปลอดภัยกับสารเคมีแหละนะครับแล้วไก่ก็จะช่วยกินหญ้า ตามโคนต้นไม้ให้ผมนะครับก็เรื่องของแมลงที่อยู่ตามโคนต้นไม้ไก่ก็จะคุ้ยเขี่ยตามโคนต้นไม้นะครับมันก็จะกินแมลงพวกนี้ ที่มันเป็นศัตรูพืชมันก็จะหมดลงไปเรื่อยๆด้วยเรื่องของ การให้ปุ๋ยไก่ก็กินไปขี้ไปใส่ปุ๋ยให้เรา ในแปลงในตัวเสร็จนะครับ
เมื่อดินได้รับการฟื้นฟู จากดินเสื่อมโทรมกลายมาเป็นดินดีปลูกอะไรอะไรก็งามแต่การบำรุงดินยังคงต้องดูแลกันต่อไป หมอดินพัฒพงศ์มีทีเด็ดจะบอกขอรับ
เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยที่ผมใช้นี่นะครับผมมีคน แรงงานทั้งหมด3คนนะครับผมทำไงถึงจะ ให้ปุ๋ยทั่วถึงกับต้นไม้ผมวางการให้ปุ๋ยไปกับระบบน้ำผมก็ได้มีใช้เทคโนโลยีเรื่องการสร้างอ่างข้างๆปั๊มส่งน้ำ ไปยังแปลงเกษตรของผมนะครับแล้วผมก็เอาน้ำหมักที่ผมผลิตเองนะครับไปเทใส่อ่างน้ำนะครับปั๊มน้ำเนี่ยมันก็จะดูดปุ๋ยน้ำหมักที่เราผสมใส่อ่างไว้เนี่ยไปกับระบบน้ำเลยที่จะทำให้พืช ได้กินอาหารครบถ้วนทั้ง39ไร่
สานต่อหมอดินอาสาสร้างต้นแบบเกษตรกรดีเด่น และเขาพบว่าปัจจัยสำคัญคือการจดบันทึก เกิดอะไรขึ้นในอดีต และอนาคตจะแก้ไขอย่างไร แนวคิดให้คำนวณทุกอย่างเป็นต้นทุนสำหรับหมอดินพัฒพงษ์แล้วการทำเกษตรคือเรื่องง่ายและอยากให้เกษตรกรทุกคนได้เดินตาม
ผมอยากจะบอกเกษตรกรทุกท่านว่า มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับการจดบันทึกนะครับการจดบันทึกเนี่ยมันสามารถเป็นตัวชี้วัดตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตได้นะครับเพราะว่าพอเราจดบันทึกเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอดีตมันเกิดอะไรขึ้นและปัจจุบันเราจะทำยังไงให้มันดีกว่าอดีตนะครับอนาคตเราจะวางแผนยังไงให้มันดีกว่าปัจจุบัน นะครับ ถ้าเราไม่จดบันทึกเราไม่สามารถรู้เลยว่า อดีตที่เราไม่ประสบความสำเร็จมันเกิดปัญหาอะไรนะครับ
ต้องบอกว่า มีความภาคภูมิใจในตัวของหมอดิน พัฒพงศ์เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้นำเอาเทคโนโลยีต่างๆของกรมพัฒนาดิน และเป็นศูนย์เทคโนโลยีที่ถ่ายทอด องค์ความรู้ต่างๆของกรมพัฒนาดินให้พี่น้องเกษตรกร รอบด้านรอบข้างตรงนี้ ได้เอาเป็นตัวอย่างและได้เรียนรู้นำเอาตัวอย่างไปปฏิบัติในแปลงของตัวเอง พลิกฟื้นผืนดินของตัวเองที่ในสภาพที่เสื่อมโทรมที่แย่กลับมาฟื้นฟูให้อุดมสมบูรณ์อีกครั้ง จึงนับว่า หมอดินพัฒพงศ์เป็นหมอดินที่ เราภาคภูมิใจคนหนึ่งของกรมพัฒนาที่ดินครับ
ผมก็อยากบอกให้เกษตรกรไทยทุกคนรู้ว่านะครับ แนวทางการทำเกษตร ในรูปแบบของ ไม่พึ่งสารเคมีเนี่ยนะครับสามารถทำให้ชีวิตอยู่ได้แล้วผม ยินดีนะครับเต็มใจที่เป็นส่วนหนึ่งของกรมพัฒนาที่ดินที่จะขยายองค์ความรู้นะครับ ให้ทุกคนที่สนใจจะเข้ามาศึกษาหาความรู้ในพื้นที่ผมถ้าคนที่เข้ามาแล้วตั้งใจทำ ก็จะ พบแสงสว่างจากที่ผมเคยทำมานะครับ
หมอดินพัฒน์พงษ์มงคลกาญจนคุณ เกษตรกรดีเด่นที่ประสบความสำเร็จ องค์ความรู้กรมพัฒนาที่ดินได้ทำให้เขา คือหนึ่งในผู้นำแห่งการพลิกฟื้นผืนดิน ด้วยเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน ที่กรมพัฒนาที่ดิน ภูมิใจครับ